ประชาชนทั่วทุกภาคออกมาใช้สิทธิ์เกินครึ่งในการกำหนดอนาคตของประเทศไทยขณะที่ผลการออกเสียงประชามติส่วนใหญ่เห็นชอบร่างรัฐธรรมนูญถึง หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ โฆษกรัฐบาลเผยนายกขอบคุณพี่น้องประชาชนทุกคนที่ออกมาลงประชามติกำหนดอนาคตของประเทศชี้เป็นการออกเสียงที่เรียบร้อยใสสะอาดมั่นใจประเทศก้าวสู่การเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น สมาคมรัฐศาสตร์และรัฐประศาสนศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เตรียมจัดงานบุญเดือนสิงห์ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมที่จะถึงนี้ ทีมทนายความเข้ายื่นเรื่องขอประกันตัวนายบุญเลิศและผู้ต้องหาคดีเผยแพร่จดหมายบิดเบือนเนื้อหาร่างรัฐธรรมนูญเป็นครั้งที่สองต่อศาลมณฑลทหารบกที่ สามสิบสาม เนื่องจากการขอยื่นประกันตัวในครั้งแรกศาลพิจารณาไม่อนุญาตให้ประกันตัว สวัสดีค่ะติดตามข่าวสารรอบวันกับข่าวท้องถิ่นนะคะคุณผู้ชมสามารถติดตามข่าวสารได้เช่นเคยค่ะทาง LC cable ทีวี เชียงใหม่ช่องสี่และทางช่องไฮนอตนิวแห่งนี้เป็นประจำทุกวันเวลาเดียวกันนี้นะคะ เราเริ่มต้นประเด็นของการออกมาใช้สิทธิ์ในการออกเสียงประชามติของพี่น้องประชาชนชาวไทยค่ะโดยเฉพาะจังหวัดเชียงใหม่นะคะก็มีบรรดาประชาชนที่มีสิทธิ์ในการออกเสียงประชามติค่ะมาใช้สิทธิ์เกินครึ่งค่ะ เมื่อวันอาทิตย์ที่ เจ็ด สิงหาคมที่ผ่านมาค่ะประชาชนผู้มีสิทธิ์ออกมาใช้สิทธิ์ในการออกเสียงประชามติกันอย่างคับคั่งนะคะทั้งในส่วนกลางและส่วนภูมิภาคเช่นเดียวกันกับที่จังหวัดเชียงใหม่ประชาชนก็ออกมาใช้สิทธิ์ออกเสียงประชามติตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาซึ่งเป็นเวลาเปิดหีบเลือกตั้งตลอดทั้งวันค่ะจนถึงเวลา สิบหกนาฬิกาสำหรับจังหวัดเชียงใหม่กกต.เชียงใหม่ได้สรุปผลการออกเสียงประชามติอย่างไม่เป็นทางการนะคะพบว่าอำเภอที่มีประชาชนออกมาใช้สิทธิ์ออกเสียงลงประชามติมากเป็นอันดับหนึ่งคืออำเภอกัลยาณิวัฒนาค่ะมีประชาชนออกมาใช้สิทธิ์กว่า แปดสิบเอ็ดจุดเก้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะจากจำนวนผู้มีสิทธิ์ แปดพันสองร้อยสามสิบห้า คน รองลงมาคืออำเภอจอมทองค่ะร้อยละ แปดสิบจุดแปดหก หรือ สี่หมื่นสองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด คนและอันดับสามคืออำเภอดอยหล่อ แปดสิบจุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ หรือ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า คนค่ะขณะที่อำเภอเมืองเชียงใหม่นะคะเป็นอำเภอที่มีผู้มีสิทธิ์ออกเสียงมากที่สุดถึง หนึ่งแสนแปดหมื่นแปดพันสามร้อยยี่สิบสอง คนแต่ออกมาใช้สิทธิ์ออกเสียงเพียง หนึ่งแแสนหนึ่งหมื่นแปดพันสามร้อยสอง คนเท่านั้นหรือคิดเป็นร้อยละ หกสิบสองจุดแปดศูนย์ นั่นเองค่ะ สำหรับข้อมูลผู้มีสิทธิ์ออกเสียงทั่วประเทศนะคะมีจำนวนทั้งสิ้น ห้าสิบล้านห้าแสนแปดหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยสิบแปด คนแยกเป็นภาคกลางอยู่ที่ สิบเจ็ดล้านเจ็ดแสนสี่พันหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด คนภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ สิบเจ็ดล้านเก้าพันสี่ร้อยสามสิบ คนภาคเหนือนะคะอยู่ที่ เก้าล้านสี่หมื่นสามพันสองร้อยสิบเก้า คนและภาคใต้ค่ะ หกล้านแปดแสนสองหมื่นแปดพันสามร้อยสามสิบสอง คนจังหวัดที่มีผู้มีสิทธิ์นะคะออกเสียงมากที่สุดก็คือกรุงเทพมหานครค่ะ สี่ล้านสี่แสนแปดหมื่นสามพันเจ็ดสิบห้า คนรองลงมาคือจังหวัดนครราชสีมาจังหวัดขอนแก่นและจังหวัดที่มีผู้ออกเสียงออกเสียงขออภัยค่ะน้อยที่สุดก็คือจังหวัดระนองนั่นเองค่ะ ผลการออกมาใช้สิทธิ์ลงประชามติของประชาชนเมื่อวันที่ เจ็ด สิงหาคมที่ผ่านมากับ สอง ประเด็นสำคัญก็คือ หนึ่ง ให้ความเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบนะคะกับร่างรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยที่มีนายมีชัยฤชุพันธ์เป็นประธานทั้งฉบับ คิดเป็นร้อยละ หกสิบเอ็ดจุดห้าแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะเห็นด้วยนะคะหรือคิดเป็น สิบห้าล้านหนึ่งแสนหกหมื่นสามพันสองร้อยเจ็ดสิบแปด คะแนนไม่เห็นด้วย เก้าล้านสี่แสนหกหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสี่ คะแนนหรือคิดเป็น สามสิบแปดจุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ประเด็นที่สองนะคะให้ความเห็นชอบหรือไม่กับคำถามพ่วงเพิ่มเติมของสภานิติบัญญัติแห่งชาติหรือสนชค่ะเห็นด้วยอยู่ที่ สิบสามล้านหกแสนหนึ่งหมื่นเก้าร้อยสิบเจ็ด คะแนนหรือคิดเป็น ห้าสิบแปดจุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ ไม่เห็นด้วยนะคะ เก้าล้านเจ็ดแสนสี่หมื่นเจ็ดร้อยเจ็ด คะแนนหรือ สี่สิบเอ็ดจุดเจ็ดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ หมายเหตุก็คือทั้งประเทศค่ะมี ยี่สิบสาม จังหวัดที่ไม่เห็นด้วยแบ่งเป็นภาคดังนี้นะคะภาคเหนือค่ะได้แก่จังหวัดเชียงรายเชียงใหม่ลำพูนพะเยาแพร่ภาคอีสานค่ะบึงกาฬหนองคายนครพนมสกลนครอุดรธานีมุกดาหารกาฬสินธุ์หนองบัวลำพูขอนแก่นชัยภูมิมหาสารคามร้อยเอ็ดยโสธรศรีสะเกษสุรินทร์นะคะส่วนภาคใต้ค่ะได้แก่จังหวัดปัตตานียะลาและนราธิวาสค่ะ ค่ะก็เป็นผลสรุปนะคะของการออกมาใช้สิทธิ์ในการออกเสียงประชามติเมื่อวันที่ เจ็ด สิงหาคมที่ผ่านมาค่ะซึ่งประชาชนชาวไทยส่วนใหญ่นะคะก็ออกมาใช้สิทธิ์ในการกำหนดอนาคตของประเทศไทยค่ะล่าสุดนะคะโฆษกรัฐบาลก็เผยค่ะว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนะคะก็ออกมาขอบคุณประชาชนชาวไทยค่ะที่ออกมาใช้สิทธิ์ในการออกเสียงประชามติที่ผ่านมาด้วยค่ะพลตรีสรรเสริญแก้วกำเนิดโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าภายหลังรับทราบผลการลงประชามติอย่างไม่เป็นทางการพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีขอขอบคุณพี่น้องประชาชนทุกคนที่ได้ออกไปใช้สิทธิ์ออกเสียงประชามติต่อร่างรัฐธรรมนูญเพื่อแสดงเจตนารมณ์ของตนเองต่อแนวทางการเดินหน้าประเทศไทย ท่านนายกฝากขอบคุณประชาชนทุกท่านไม่ว่าจะออกเสียงเช่นไรรับหรือไม่รับถือว่าท่านได้ทำหน้าที่ของพลเมืองที่สมบูรณ์ในครั้งนี้และที่น่าพอใจมากคือการจัดการลงประชามติเป็นไปด้วยความสงบเรียบร้อยใสสะอาดเป็นที่ยอมรับของทุกฝ่ายโดยต้องยกความดีให้แก่เจ้าหน้าที่ในส่วนปฏิบัติที่เกี่ยวข้องทุกภาคส่วนทั้งกรท สปท สนช กกต คสช นะคะรวมทั้งข้าราชการตำรวจพลเรือนทุกกระทรวงค่ะสำหรับผลการตัดสินใจของประชาชนที่ออกมานั้นถือว่าเป็นกำลังใจให้รัฐบาลและคสช.ได้ทำงานต่อไปเพื่อสร้างความสงบเรียบร้อยในบ้านเมืองและนำพาประเทศสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืนด้วยการมีประชาธิปไตยตามหลักสากลและเป็นเรื่องปกติในการออกเสียงไม่ว่าในประเทศใดที่ย่อมจะมีทั้งคนคิดตรงกันและคิดต่างกันแต่ที่สำคัญที่สุดคือเมื่อผ่านช่วงเวลาการลงคะแนนไปแล้วทุกคนต้องยอมรับกันและกันกลับมาสมัครสมานเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเพราะประเทศต้องเดินไปพร้อมกันทุกคนจึงจะก้าวไปข้างหน้าได้ค่ะพลตรีสรรเสริญแก้วกำเนิดกล่าวเพิ่มเติมนะคะว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีฝากไปถึงมิตรประเทศทุกชาติที่เฝ้าติดตามสถานการณ์ในประเทศไทยด้วยว่าวันนี้ประเทศไทยกำลังก้าวสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญและมีความหมายยิ่งเชื่อมั่นว่าทุกประเทศให้เกียรติเข้าใจรวมทั้งยอมรับการตัดสินใจและความต้องการของประชาชนชาวไทยและขอขอบคุณทุกประเทศที่ให้การสนับสนุนและส่งความปรารถนาดีมายังรัฐบาลไทยและคสช.ตลอดมามั่นใจอย่างยิ่งว่าประเทศไทยจะก้าวสู่การเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ ค่ะก็เป็นถ้อยแถลงนะคะเป็นคำขอบคุณจากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีค่ะที่มีต่อประชาชนที่ได้ออกไปใช้สิทธิ์ออกเสียงประชามตินะคะเมื่อวันอาทิตย์ที่เจ็ดสิงหาคมที่ผ่านมานั่นเองค่ะก็ถือว่าท่านก็เป็นผู้ที่มีส่วนนะคะในการกำหนดอนาคตประเทศไทยให้เดินไปข้างหน้านั่นเองค่ะ มาต่อกันที่ข่าวสารในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่กันบ้างนะคะสมาคมรัฐศาสตร์และรัฐประศาสนศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะมีการแถลงข่าวเพื่อที่จะเตรียมจัดงานซึ่งเป็นงานใหญ่อีกหนึ่งงานของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะนั่นก็คืองานบุญเดือนสิงห์ที่จะจัดขึ้นในวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมที่จะถึงนี้ค่ะ ที่ห้องประชุมคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นายธานินทร์สุภาแสนนายกสมาคมรัฐศาสตร์และรัฐประศาสนศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เป็นประธานแถลงข่าวโดยเป็นการแถลงข่าวถึงการจัดงานงานบุญเดือนสิงห์ที่จะจัดขึ้นในวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โดยได้ดำเนินการนะคะโดยสมาคมรัฐศาสตร์และรัฐประศาสนศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ได้ร่วมกันจัดงานบุญเดือนสิงห์ประจำปีนี้โดยกำหนดการค่ะเริ่มที่ห้องโถงชั้นล่างอาคาร ห้าสิบ ปีคณะรัฐศาสตร์มช.
พิธีนะคะจะเริ่มขึ้นเวลา เก้านาฬิกาเก้านาทีค่ะเป็นพิธีทำบุญสืบชะตาตามด้วยพิธีการทำบุญทอดพระป่าสามัคคีและมอบทุนการศึกษาแก่นักศึกษารัฐศาสตร์และมอบรางวัลสิงห์ขาวดีเด่นนะคะมีกิจกรรมเปิดบ้านรัฐศาสตร์หรือว่า Open House ค่ะตึกใหม่พร้อมกันนะคะในวันเดียวกันก็จะได้มีการจัดประชุมใหญ่สามัญประจำปีของสมาคมและเลือกนายกสมาคมที่หมดวาระลงไปค่ะส่วนช่วงบ่ายนะคะมีการแข่งขันกีฬาฟุตบอลค่ะเชื่อมสัมพันธ์พี่น้องสิงห์ขาวที่สนามกีฬากลางมช.พร้อมมอบถ้วยรางวัลจากนั้นช่วงค่ำนะคะก็จะมีการจัดกิจกรรมค่ะมีดนตรีนะคะมาให้ความบันเทิงรวมไปถึงการแสดงของนักศึกษาในคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ด้วยค่ะ ค่ะ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมนี้นะคะก็ขอเชิญชวนค่ะศิษย์เก่ารัฐศาสตร์และรัฐประศาสนศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะไปร่วมกิจกรรมได้นะคะที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นั่นเองค่ะเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีนะคะสำหรับงานบุญเดือนสิงห์ของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นั่นเองค่ะ เราปิดท้ายกันด้วยประเด็นของการยื่นเรื่องขอประกันตัวนายบุญเลิศบุรณุปกรณ์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่พร้อมด้วยพวกอีกประมาณ สิบเอ็ด คนนะคะที่ตกเป็นผู้ต้องหาในการจัดทำจดหมายบิดเบือนเนื้อหาร่างรัฐธรรมนูญที่ผ่านมานะคะหลังจากที่ทางศาลทหารค่ะได้มีการ ดำเนินคดีนะคะโดยให้ ไปจำคุกนะคะคุณผู้ชมทั้งหมด สิบสอง วันซึ่งถือว่าเป็นการฝากขังในผลัดแรกนะคะก่อนที่จะมีการนำตัวออกมานะคะล่าสุดค่ะเมื่อวานที่ผ่านมาทางทนายความนะคะของนายบุญเลิศบุรณุปกรณ์ค่ะพร้อมกับทางทีมทนายความนะคะก็นำเรื่องค่ะไปยื่นเสนอนะคะขอประกันตัวต่อศาลทหารมณฑลทหารบกที่ สามสิบสาม ค่ะหลังจากการยื่นขอประกันตัวในครั้งแรกนะคะศาลพิจารณาพิจารณาขออภัยค่ะ ไม่ให้ประกันตัวหรือว่าคัดค้านการประกันตัวค่ะล่าสุดนะคะก็มีการไปยื่นเรื่องอีกครั้งหนึ่งค่ะ ที่ค่ายกาวิละมณฑลทหารบกที่ สามสิบสาม ค่ะนายจำนงชัยมงคลทนายความพร้อมทีมกฎหมายเข้ายื่นเรื่องต่อศาลมณฑลทหารบกที่ สามสิบสาม เพื่อขอประกันตัวนายบุญเลิศบุรณุปกรณ์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่และนางสาวทัศนีบูรณุปกรณ์รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งเป็นหลานสาวนะคะพร้อมกับพวกอีกสิบคนที่ตกเป็นผู้ต้องหาคดีเผยแพร่จดหมายบิดเบือนเนื้อหาร่างรัฐธรรมนูญและถูกฝากขังขออภัยค่ะผลัดแรกนะคะที่เรือนจำกลางจังหวัดเชียงใหม่และทัณฑสถานหญิงเชียงใหม่เนื่องจากการขอยื่นประกันตัวในครั้งแรกศาลพิจารณาไม่อนุญาตให้ประกันตัวค่ะ นายจำนงชัยมงคลนะคะทนายความเปิดเผยว่าช่วงที่มีการฝากขังได้ไปเยี่ยมผู้ต้องหาทั้งสิบคนพบว่าสภาพจิตใจผู้ต้องหาหญิงค่อนข้างแย่ร้องไห้ทุกวันโดยเฉพาะนางสาวทัศนีและนางสาวทานทิพย์ผู้เป็นน้องสาวนะคะขณะที่ทางด้านของนายบุญเลิศนั้นตนเองมีโอกาสได้พูดคุยกันบ้างเล็กน้อยสภาพจิตใจยังดีอยู่ส่วนการเข้ายื่นขอประกันตัวในวันนี้ก็ทำตามหน้าที่ปกติของทนายความเพื่อประโยชน์สูงสุดของลูกความส่วนศาลจะพิจารณาอนุมัติหรือไม่ต้องขึ้นอยู่กับดุลพินิจของศาลนะคะทั้งนี้หลักทรัพย์ที่ใช้ยื่นประกันตัวมีทั้งเงินสดสลากออมสินและหลักทรัพย์อื่นๆมากน้อยแตกต่างกันไปแล้วแต่แต่ละรายค่ะพร้อมกับระบุว่าการเดินทางมาขอประกันตัวในครั้งนี้นะคะก็ให้ศาลเป็นผู้พิจารณาต่อไปก็จะเดินทางมายื่นขอประกันตัวอีกครั้งในวันที่ สิบห้า สิงหาคมซึ่งจะครบการฝากขัง สิบสอง วันในผลัดแรกค่ะด้านพลตรีโกศลประทุมชาติผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สามสิบสาม เปิดเผยนะคะถึงความคืบหน้าเกี่ยวกับคดีนี้ว่าล่าสุดนางเนติทัศน์อภิรติมัยเลขาของนายคเชนเจียกขจรนายกเทศมนตรีช้างเผือกผู้ต้องหาหนึ่งในสิบคนที่ถูกฝากขังได้ตกเป็นผู้ต้องหาเรียบร้อยแล้วนะคะโดยได้ถูกส่งตัวมายังตำรวจภูธรภาคห้าเมื่อวันที่ เจ็ด สิงหาคมที่ผ่านมาก่อนจะมีการแจ้งข้อกล่าวหาและถูกนำตัวไปควบคุมไว้ที่เรือนจำในจังหวัดเชียงใหม่ส่วนนายเทวรัตน์นะคะคนขับรถของนางสาวทัศนีบูรณุปกรณ์ค่ะทางกองปราบได้ควบคุมตัวและเตรียมส่งตัวมายังกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคห้าเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายภายในวันนี้ค่ะ ค่ะรวมแล้วนะคะในขณะนี้ก็มีผู้ที่ตกเป็นผู้ต้องหาทั้งสิ้นจำนวนกว่า สิบสาม รายค่ะหลังจากนี้เราก็จะติดตามความคืบหน้ากันต่อไปนะคะทั้งในส่วนของการนำตัวของนายเทวรัตน์นะคะมาดำเนินคดีตามกฎหมายรวมไปถึงการเตรียมที่จะยื่นขอประกันตัวของทีมทนายความนายบุญเลิศบุรณุปกรณ์ในวันที่ สิบห้า สิงหาคมที่จะถึงนี้ด้วยค่ะติดตามข่าวสารรอบวันกับข่าวท้องถิ่นได้ใหม่นะคะในวันพรุ่งนี้ทาง แอล ซี Cable ที วี เชียงใหม่ช่อง สี่ และทางช่องไฮนอนิวเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
ลูกพี่ตื่น ผมอยากหยุดเหล้าช่วงเข้าพรรษา
ไอ้หยุดเหล้าก็ไปบวชซะเลยเซ่
ตับสามารถฟื้นฟูได้ภายในสามเดือน หยุดเหล้าช่วงเข้าพรรษากันเถอะครับ
ขอเชิญท่านมาร่วมประมูลเลขทะเบียนสวยไปเป็นสิริมงคลแก่รถของท่านเราขอเชิญท่านมาประมูล
สำนักงานขนส่งจังหวัดเชียงใหม่ขอเรียนเชิญประมูลป้ายเลขสวยอักษรขอมอจำนวนสามร้อยเอ็ดหมายเลขเพื่อร่วมฉลองสมโภชหกสิบรอบนักษัตริย์เจ็ดร้อยยี่สิบปีเมืองเชียงใหม่ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้ด้วยการเป็นเจ้าของป้ายทะเบียนรถเลขสวยเลขมงคลของจังหวัดเชียงใหม่อักษรขอมอขุมทรัพย์มากมายมั่งมีสีสุขในวันเสาร์อาทิตย์ที่ สามถึงสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ณ โรงแรม The Empress เชียงใหม่รายได้นำเข้ากองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนสอบถามโทร ศูนย์ ห้า สาม สอง เจ็ด แปด สอง หก ห้า ศูนย์ หก หนึ่ง สอง หก เจ็ด เก้า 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 หก ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สอง หนึ่ง เจ็ด เก้า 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 และสายด่วน หนึ่ง ห้า แปด สี่
มา มาเชิญมาเราเชิญท่านมาประมูลทะเบียนเลขสวย เลขตองเลขเรียงเลขคู่เชิญท่านมาดูชอบใจเลขไหน รถดีทะเบียนดีมีไว้ ทั้งได้บุญทั้งได้กุศลยิ่งใหญ่ประมูลกันไปให้เป็นสิริมงคล วันนี้จะบอกข่าวดีทุกท่านมาสร้างกุศลกันด้วยการประมูลทะเบียนญาติสนิทมิตรสหายและเพื่อนเพื่อนเชิญมาแวะเวียนมาจองทะเบียนประมูลรถ